สวัสดีครับผม หลังจากที่ไปหาปลามากะมาเฮ็ดแนวกินเนาะครับเนาะ นี่ครับ ต้มปลาร้าครับ ปลาค่อครับผม ไปใส่เบ็ดมาครับ นี่ครับ ผักต้มครับผม มาครับ เดี๋ยวแรกเฮาก็มาขั่วพริกก่อน พริกหอมกระเทียมครับ ขั่วจนไหม้เลยครับผม ถ่ายแต่วิดีโอหลายครับ แล้วก็มาตำครับ ตำ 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 ตำครับ ตำให้ละเอียดเลยนะครับ หรือไม่ละเอียดก็ได้ครับ แล้วแต่คนชอบครับ ส่วนผมนี่ชอบละเอียดครับ ครับ ตำให้ละเอียดเลยนะครับ ตำละเอียดแล้วเฮาก็มาบี้ปลาครับ โอ้ พี่น้อง ปลาไข่ครับ ปลาค่อไข่ครับพี่น้อง ได้กินแจ่วไข่ปลาค่อแล้วเนี่ย แล้วก็เฮาก็เอาเนื้อใส่ครับ เอาแต่เนื้อเด้อ บ่ต้องเอาก้างครับ นี่ครับ เอาเนื้อใส่เสร็จเรียบร้อย เฮาก็ตำเลยครับผม ที่เนี่ย ตำเลยครับ ครับ ตำครับ ตำ ตำเลยครับ ตำให้ละเอียดเลยก็ได้ครับ นี่ครับ ตำเสร็จเรียบร้อยไหมครับ นี่ครับ นี่ละเอียดแล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับ พอครับพี่น้อง แล้วก็หมุน หมุนครกครับ หมุนสากมาเลย มันติดสากเนาะ เฮาก็หมุน นี่ครับ น่ากินปะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมกิน พร้อมรับประทาน มาเด้อครับ แจ่วปลาค่อ ปลาช่อนหาเองครับ ตามธรรมชาติ นี่ไข่เจียวพร้อมครับ ผักต้ม ผักนี่ก็หาเองตามธรรมชาติครับ นี่ครับ น่ากินไหมครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม